พี่น้องงามคักงามแน่ แต่ว่าคันเป็นดอกแล้วบ่เก็บเด้อพี่น้องนี่ อุ้ย ป่านี่พุ้นนะ พุ้นนะ เป็นดอกแล้วบ่เก็บพี่น้อง ถ้าเป็นดอกไม่เก็บไม่กิน งามโพดงามโพ เด้อพี่น้องมาเก็บผักบัว ใบบัวบกกับยายเม ป๊าด งามคักงามแน่ อยู่ฮ่มเนาะพี่น้องจ๋า ข้อยลืมเอาขากล้องมา ตั้งกล้องเก็บนี่เนาะ นะ งามคักบ่พี่น้อง สองปกเพิ่น ข้อยจะเอาไปแกงใส่ปลาพี่น้อง ข้อยมักแกงใส่ปลาตั๊ว ใช่ ทางรถใหญ่แล่นบึ้นๆ อยู่พุ้น พุ้น อุ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน มันต้องไปเรียกเอา งามคักบ่พี่น้องพุ้นนะ อยู่ในป่าพุ้น พุ้น ในป่า เป็นดอกแล้วเพิ่นบ่ให้เก็บให้กินพี่น้อง อันแต่ว่าผักอันหนอกนี่ ผู้ใดบ่เคยกินน่ะ อย่ากินหลายเด้อพี่น้อง กินลองๆ มันก็น้องคนมันแพ้เนาะ เขาเว้าอีกคนเด้อพี่น้องจ้า ผู้บางคนแพ้เด้อพี่น้อง อีน้องน้อยมาเก็บนำ มากิน อีหยัง อีหยังบุ อีแม่เว้าภาษาอีสานฟังก็บ่รู้เรื่อง เว้านำอีแม่จักเว้านำ มากับหมู่ หมู่มานำ เว้านำแม่ไปซั่นล่ะ เว้าบ่รู้ภาษาดอก ลูกข่อยพี่น้อง เพิ่นบ่อยากเว้านำเนาะ ให้เว้าภาษาอีสานเพิ่นก็เว้าไปจั่งซั้นแหละ งามคักพี่น้อง ใบบัวบกฝรั่ง โอ้โห อ่อนซ้อน สวยงามตามท้องเรื่อง หาเอาที่บ่เป็นดอกเด้อพี่น้องเก็บกินโลดถ้าบ่เป็นดอก เก็บเลยถ้าเป็นดอกก็บ่ต้องไปเก็บเพิ่นเพิ่นบ่ให้กินในตำราก็คือกัน เด้อพี่น้องมาเก็บผักหนอกน้ำยายเม่พุ่นน่ะ พุ่น อึ้งตึงอยู่พุ่นน่ะ บ่เคยพ้อ งามคักงามแน่บ่งนี้ ข้อยขี้คร้านเอามีดมาจิ้ม ข้อยสิดึงเอาจั่งซี้โลด พู้นน่ะ โอ้ยงามคักงามแน่เนาะอีแม่ข้อย ต้มใส่ปลาโอ้ยแซ่บคักคือหยังนี่เด้อมักไผมักมันคือว่าน่ะเนาะพี่น้องจ๋า พู้นน่ะ เรียกโอ้ย สะอ่อนสะอ่อน ออกคักออกแน่ เพราะว่าผักหนอกนี่มันใหญ่ไวพี่น้องมันขึ้นไวเนาะ โอ้ยพุ่น ลงไปพุ่นก็เป็นทุ่งนาพุ่น พุ่นข้ามไปพุ่นก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาที่พี่น้องข้อยมานั่งอัน งัวอยู่นี่พุ่นน่ะงาม บ่งเดียวก็พอแล้วล่ะพุ่นน่ะ งามคักงามแน่อีพ่ออีแม่ข่อยผักหนอกยังมางามโพดงามโพพุ่นน่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง แล้วมึงดูพุ่นน่ะ มาอ่อนซ้อนนำข่อยแน่ พุ่นน่ะ โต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  เก็บผักหนอกพี่น้องเก็บผักหนอก ถ่ายสู่เบิ่งคักๆพี่น้องชัดๆ โอ้ยงามอีพ่ออีแม่ข่อยพุ่นน่ะ โอ้ย พ่อกับลูกปูดรถออกไปพุ่น มาส่งเมียไว้ในป่าเราไปเลยบ่ แซ่บเด้พี่น้องกินกับตำส้มก็แซ่บ ผักปลอดสาร ผักออกหลายแล้วเดี๋ยวนี้ผักบ่อึดผักกินเนาะพี่น้องจ้ะ งามบ่พี่น้อง ถอนเอาถอนเอาเด้เอามันเต็มถุงโลดมื้อนี้ ถุงปุ๋ยโลด <laughs> พ่อใหญ่ฝรั่งว่า บ่เต็มถุงปุ๋ยบ่ต้องโดดเด้อบ่รับเด้ว่าซั่นเต็มถุงปุ๋ยมันสะใจจะโลดพุ่นนะ เว้าใส่เฮา ไป รถอีหยังคือหลายแท้ กลางทุ่งนาพุ่น ตืดไปตืดมาอยู่นะ งามคักกวดใบไม้ออกก่อนพี่น้องพุ่นนะ หลายหลายพุ่นนะ งามคักงามแน่เนาะ ลงไปทุ่งนาก็มีคือกันพี่น้องเขาบ่งามปานเทิงๆนี่เทิงๆนี่งามกว่า ก็เลยบ่ลงไป เพราะว่าเขาเก็บเอาอยู่ดอนนี้ก็พอแล้ว ตั้งใจมาเก็บเอาผักหนอกบ่ได้เก็บโดนแล้วเด้ เบิดกินโดนแล้ว พ่ออีแม่ข่อยพุ่น สิแหละพี่น้องเราไปซ้ำน้ำไปเลยนี่ได้กินโดน ข่อยสิบ่ตัดรากเพิ่นออกพี่น้องจ้ะ ข่อยสิบ่ตัดรากเพิ่นออกคันตัดรากเพิ่นออกเพิ่นสิเหี่ยวไวพี่น้องนี่ กินบ่ทัน งามคักงามแม่งามธรรมชาติเนาะ โอ้ยงามโพดงามโพ มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักหนอกนำยายเม ตายแล้วยายเมอ่อนซ้อนผัก โอ้ย นี่เข้าไปบ่ไหว คางาไม้ เอาอยู่นี่ก็พอแล้วล่ะเนาะ พุ้นน่ะ พุ้น งามคักงามแน่ อันใหญ่เป็นเขี้ยดึงเข้าไปแล้วนะ อย่าไปเก็บเด้อพี่น้องจ๋า ในตำราข่อยบอกไว้เลย เพิ่นบ่ให้กินให้เก็บ ใหญ่เป็นเขี้ยดึงลากไปเลยหั้นนะ อย่าไปเก็บเด็ดขาด ใหญ่เป็นเขี้ยแล้วหั้นนะ จะเป็นดอกนะ อย่าไปเก็บ เพิ่นให้กินจั่งซี้ล่ะนี่พี่น้องนี่ เพิ่นให้กินจั่งซี้ล่ะ อันเป็นเขี้ยเป็นดอกแล้วเพิ่นบ่ให้เก็บพี่น้อง เว้าอีกก่อน อย่าฟ้าวรำคาญเด้อจ้ะ เว้าความรู้สู่กันฟัง เพราะว่ายายเมย์ศึกษาเรื่องผักอยู่แล้วจ้ะ ข้อยสิศึกษาเรื่องผักอยู่แล้วพี่น้อง ข้อยศึกษามาโดนแล้วเด้ ข้อยจั่งมากล้าเว้ากล้าว่า ตำราอยู่บ้านข้อยนี่ ผัวข้อยซื้อมาบักหลายๆ มาเบิ่ง มาศึกษา <coughs> เมียศึกษา ผักอันใดกินได้กินบ่ได้จั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อน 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 <sighs> จะถ่ายให้ยายนี่ ตายแล้วยายเมย์ ตายแล้ว เมื่อย เมื่อยมือ บ่แม่นเมื่อยหยังดอกพี่น้อง เมื่อยมือนะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งมันงามเนาะ งามคักงามแน่ อ่อนอัวรั่วอยู่ ดอกก็บ่ทันได้ขึ้น ไปให้เบิ่งใกล้ๆแล้วพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆมันจั่งชัด บ่ได้เอาขากล้องมา ก็เลยได้มานั่งซาวเอาอยู่จั่งซี้นะ มือหนึ่งจับ บัดนี้เข้าป่าคู่มื้อคู่มื้อพี่น้องจ้า เลิกงานน่ะ เข้าป่าเลย ขับรถมาเองเด้อลังมือ บ่ได้สนใจ ห้ามโลดห้ามข่อยพุ่น พุ่นเป็นดอกแล้วพี่น้อง พี่น้องเหลืองๆ พุ่นบ่ให้กิน เป็นดอกเหลืองๆ พุ่น ผัวจะห้ามก็ห้ามลงไป พุ่นน่ะ หลายคัก โอ้ย งามคักงามแน่ ดอกเพิ่น เพิ่นเป็นดอกบ่เก็บพี่น้องพุ่น เข้าป่าแทบซุมื้อแล้วเดี๋ยวนี้ พี่น้อง โอ้ย ก็ถอนจั่งใดเอาได้ ให้ไม้ปลูกเพิ่นมันละงามเนาะพี่น้อง ทั้งเพิ่นอยู่ฮ่ม พุ่นน่ะ ถอนขึ้นมา พุ่น ขาวจั๊วะ กินกับส้มตำ พุ่น งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยจั่งสิมาเก็บเอากองไว้นี่ งามก่อนพุ่น โอ้ย กวดออกเลย กวดเอาไม้ออก พี่น้อง <laughs> ตะอ่อนซ้อนนำข่อยบ่พี่น้อง มันงาม เก็บไปเท่าใดแฮ่งม่วนไปหน้า แฮ่งเพลินไปหน้า มันงาม บ่อยากเซา พุ่นน่ะ โอ้ย งามโพด งามโพด อีพ่ออีแม่ เคยเจอผักหนอกงามปานนี้จักเทื่อ เป็นป่าอึ่งตึงอยู่ เก็บง่ายพร้อมพี่น้อง เก็บง่ายพร้อม บ่ได้เก็บยากสักหน่อย บ่ได้เก็บเป็นอันเป็นอัน ก็ยังเขาเคยเก็บมาหั่น เก็บเป็นกอเป็นกอ ดึงยากๆ นี่ พุ้นน่ะ ดึง พุ้นน่ะ โอ้ย ยังเก็บแฮงม่วนไปหน้า สิพอแล้วล่ะวันนี้ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน มื้อนี้ตั้งใจมาแต่ผักหนอกเด้อพี่น้อง เต็มถุงปุ๋ยแล้วมื้อนี้ โอ้ย ได้หลายแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเบิ่งพุ่น หลายคือเบิ่งป่านี่ ถุงปุ๋ยก็บ่เบิดพุ่น มันหลายโพด พุ่น แม่นไปเบิด ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่มาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋า พุ่นน่ะ พุ่นในป่าพุ่นแฮงคัก มันอยู่ฮ่มเนาะพี่น้องพุ่น ลงไปนำทุ่งนาพุ่นแฮงหลายพี่น้อง ขอว่าพอแล้วแหละ ได้หลายแล้วจ้ะ โพดก็โพดพุ่น งามโพดงามโพด งามอีหลีที่ผักหนอกป่านี่พุ่น งามคือเบิ่งพี่น้อง งามคักงามแน่ปะ ได้หลายเติบพี่น้องจ้าพุ่นนะ กินบ่เบิดยายแม่ ก็ไปแกงพี่น้อง ตัดรากมันออก ความว่าสิบ่ตัดที่แรกบ่ได้ตัดรากมันออกพี่น้องจ้า ได้หลาย ได้หลายคักจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ทุกน้ำมุกน้ำใจเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแม่แหน่เด้อพี่น้องจ้า บ่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ จ้า